ดี
อ่ะ
อ้าวสบายดี วันนี้มาฮับจ้าง
รับจ้างปูกระเบื้อง
กระเบื้อง
ปูกระเบื้องพื้น
รับจ้างเป็นสลา เจ็บแอลเท่าแก่แล้วเนี่ย <coughs> เล่นฮอนนะ
เอากระเบื้องใส่ไหมบ้านเพิ่นอีทายแล้วว่าไปพุ่น ค่อยก็มาซอยค่อยมาหิ้วสายมาคนปูนซอย
ความสะอาดก่อนเลยก่อน ทำความสะอาดหน่อย เดี๋ยวมันแห้ง
ปกติค่อยก็บ่ค่อยได้มาเลยเพราะว่าจะไปสวนเป็นส่วนใหญ่ไปสวนไปนา มื้อนี้ว่างก็เลยมาซอยหมู่คน
ปูตากะโลปูกระเบื้อง
หิ้วปูน น้องค่อยก็หิ้วสายสกกะบะอันฮื้อละ
โลกเงินส่งลูกเห็นหนังสือ
หาเงินส่งลูกเรียนหนังสือโอ้
อืม ลูกสองคนเห็นหนังสือ นั่งเงินก็กับทัน เฮ็ดไทยแด่ถ่ายคลิปแด่ รับจ้างแด่
ได้ก็เส้นน้อยเบิ่งกับเห็น
สูงนี่ ต่ำมาแล้วนี่ ได้ละ มีอันสูงอันต่ำน้อยๆ
ได้นี่ลูกบ่คืนคนคนมันเกาะเกาะส้นกระเบื้องค่ะ
เอาละสำเร็จเป็นหนึ่งแผ่น
ต้องเซ็ตน้ำปูนออกห้องมันนำเนาะเพื่อยาแนวตุน
อืมเคยยังเนี่ยข้างล่างเขา เฮ็ดทุกอย่างเลยให้โซ่ก็เฮ็ด รับจ้างก็เฮ็ดไป เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเด้ ถ่ายคลิปแด่ให้แฟนๆเบิ่ง เอ็นดูลุงคนก็ซับสไครเบอร์หลายๆเนอะเป็นสมาชิกหลายๆจะได้เงินได้ทองได้ นี่ บ้านนอกเขาหากินมือสองสามร้อย อาหารขั้นต่ำ
ที่มงคลตกเราอันเจ็บแค้นก็คือเฮ็ดนี่แหละ เฮ็ดทางเทงนี่แหละแต่หลังคาแล้วหมดติดฝ้าแล้วเดี๋ยวนี้ก็ มาปูกระเบื้อง มัน ตกแล้วเจ็บแค้น จะมาเมาต่อเติมหน้าบ้านเพิ่นนี่แหละ
มันนี่ก็ได้ทอนให้เนาะ
มื้อนี้แดดฮ้อนขนาดนี้
ตามมือแล้วทอน
นี่คือขั้นตอนสุดท้ายปูกระเบื้องแล้วแล้วก็อีแล้วละ เพิ่นสิแป้งหัวตุ้มหัวหนักคนน่ะ
อืมแต่หัว หัวเล็กตึม
แป้งหัวเหล็กตุ้ม ปูนก็หมดพอดีบ่นึงคนตุ้มก่อน
โอ้ มีคนซอยก็ไว้ละ
หิ้วสายใส่กระบะละ คนก็มาเอาปูนตุ้มแกนนึงละ อีกคนมา ผสมตุ้มแกนนึง บ่ม่วง เนี่ยคือความลำบากของคนบ้านนอกเฮ็ดทุกอย่างประวัติเฮ็ดเป็นทุกอย่าง คนปูนหิ้วปูน ถ้าว่างก็จะมาซอยกันในนี้แหละ อีตอนสายๆก็ไปสวนมังหุงตุมแล้ว เกิงมื้อเช้านี่มาซอยลุงคนก่อน
เจ้าเป็นคนบ้างเลยทาง
บ่นึงก่อน สมัยนี้แขนหน่อยหนึ่งมีกระบะคนปูน เฮ็ดบ่ได้ก็ลากไปหม้อบนท่านใดเมื่อก่อนนี่โอ้ยขุดคุ้มอยู่ขี้ดินเอา เฮ็ดไก่เฮ็ดหม้อบ่ได้ก็ได้อยู่ว่าไกลๆ นี่คือการผสมปูน แดดฮ้อนฮ้อนอันแขนปูกระเบื้องอยู่ห่มนิดหนึ่ง คนสองรอบก็พอนะเนาะ
ถ้าแดดฮอนมานี่ป้าวอนก็มาช่วยคนปูน
เนี่ยป้าวอนเก่งบ่
อา อ่า
ป้าวอนเฮ็ดประจำ
แดดแจงไก่เนาะในแดดฮอน ป้าวอนมาช่วยคนปูน งานหนัก
ป้าวอนเฮ็ดได้หมดทุกอย่างแหละ
ป้าวอนสุบหมวกบ่เลยไปเห็นหน้า
มันฮ้อน มันยังแค่นะเขามีกระบะปูนเดี๋ยวนี้มันมอนี่เขาก็ป้าวอนก็ตักซะนี่ลุงคน ถ้าว่าไก่ป้าวอนก็อีตักเซอกระโหลกนี่หิ้วเอา ถ้ามันอยู่ไก่อีตักเซอกระโหลกหิ้วแต่ถ้ามันอยู่มอนี่ป้าวอนก็ตักซะนี่
น้ำใส่ได้มันติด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 
บ่ได้เซอกระโหลก
เอาละเอาละเดี๋ยวมันบ่ทัน เดี๋ยวนึงเหรอ นี่คือ นี่คืออาชีพเสริมของคน ก่อสร้าง
เกษตรเป็นอาชีพหลัก มันแค่มันหม้อนี่ ก็ต้องตักสกกะโหลง ขี้คานล้างกะโหลก <laughs> มันล้างยาก มื้อนึงก็หมดจากแกนคน
สี่ห้าแกนแล้ว เดียวได้ก็สามแกนสี่แกน สามสี่กระสอบ
มื้อแรงก็เป็นคนยามมังหุ่งนี่
ขอ หมดแรง โอ้หมดพอละ
แดดเฮียนเทฮอนว่าแฮมแท้แฮมว่า กล่องสายตักมาซะนี่ก็ยังแขนบ่ค่อยไกล บางบอนนี่มันไกลไกลหิ้วฮอนปะโทอันนี้แขนมันอยู่มอน
ไม่ได้ ไล่ใจแล้วนะ
โอ้ห่มแล้วเนาะ
เจ้าโฮมเดล
อืมเมื่อกี้ตากแดด ไปถึงสวนชักเจือด
ที่สิบเอ็ดโมงก็เลยกินข้าวสายก่อนเยอะ
ก็นั่นแหละ
ไปรุ่นก็ได้คืนมา ไปบ้านมาไม่เท่า
ทิ้งบ้านไป ลงรถมันมีก็ยังสปะ
อือฮึ หมดออก เนี่ยเป็นฟอร์ขึ้นกด
อืม
นี่เป็นฟอร์
มันต้องตกมันก็เสร็จธรรมดา มันให้รู้ธรรมดา เสร็จมันกระเบื้องมันมันไล่นี่ มัน เป็นดาลูกคุณแม่เอามาคืน อันนี้ต้องเอาตีนทางหน้าอย่างเดียวกับหมองเกินหมองคืนธรรมดา อันนี้น่าสีบ้านกันรถทำอะไรทำอะไรกันรถ ทำ ตีนทางหน้าเออ มือหนึ่งร้อยบาทไปไป บอกเรียกบอกการจะยังกับไปก้มหน้าจะโทรศัพท์พัน น้อยขนาด มันม่วนนะมันด่าลูกกัน